อะไร
เป็นไรที่เกิดฟ้องไปขึ้นบ้านไม่ไหน
ไม่ซื้อรถเครื่องแล้วก็แถมของแถมแบบนี้ละนี่
เต็มมากจังเห็นที่ในเราเต็มเนี่ย
ไอ้นู้นที่ทำยังไง พีวีเคไซเคิลนั้น
จริงเหรอ
ซื้อ
รถเครื่องเต็มมันนี้เลย
ออกรถเกียร์ช่องร้อยบาทนี่แล้วก็คนกำก็ไม่เอาบัตรประชาชนแกใบเดียว
เย็นออกรถง่ายจัง
มันก็ต้องต้องเจอกัน
รถลงถึงบ้านกันเราออกรถแม่ตัวเองลงรถถึงบ้านเลย
ส่งฟรี ส่งฟรีของแถมแบบนี้อันนี้ได้ที่ได้นี้
ลองอะตัว
แหวงมาออกกันดา
ลุงได้ดาวอ่ะ
ดีว่าแต่เดินอยู่วันนี้รอนี่ตาย
โอ้รอนี่เรา
ออกก็ต้องรอยป้าใบแดงแดงเอต้องใบนี้กับบัตรใบเดียวกันนะออกก็ได้เลย
แล้วถึงถึงบ้านอยู่ไหนอะ
กลางปั๊มปตทไปหาที่สุดเลย
หายังไงเออ
จ่ายรถเต็มร้านเดี๋ยวนี้ ฝากงานบริการดีมากเลยเนี่ยได้มาแล้วนี่ของแถม
เออ ห้องแน่มามาเถอะนะรถจะต้องถึงบ้าน
ไปก่อนนะร้อนนะไปก่อนก็ไปเจอเองเลยร้อน
เออเดี๋ยวเราไปตามไปเลย
อืม